แต่บ่ผิดหวังแท้ๆแต่บ่ผิดหวังแท้ๆเลขบนเนี่ยเป๊ะเลขล่างก็เป๊ะเลขบนเนี่ยเป๊ะเลขล่างก็เป๊ะ7 6 7 6 7ที่ตัดตัวออกก็ตัดบ่ได้
อืม
แค่ดับแค่สามตัว
ค่ะ
บางหน่วยก็เฮ็ดไปแล้ว เฮ็ดตามนั้นละเฮ็ดตามสูตรเนาะ แต่บ่ผิดหวังแท้ๆงวดน่ะ
บ่ผิดหวังบ่พ่อ
แม่น
เห็นพ่อว่าเป๊ะ
เป๊ะเลยเด้อ เลขบนเนี่ยเป๊ะเลขล่างก็เป๊ะเลยงวดน่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวย มลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดนะคะ เดินทางมานะคะ ตามแนวทางพ่อไสวบุรีรัมย์นะคะ มาหอดมาถึงแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม พ่อไสวเพิ่นนัดปล่อยวันที่ 24 นะคะแต่ว่าเลขนะคะ เลขวิ่งพ่อเราให้ไปแล้วเนาะค่ะ ก็ทำคลิปให้แล้ว แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเดี๋ยวพ่อจะจับคู่ให้นะคะ เพิ่นก็จับให้แล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เลยบอกว่ารอจะปล่อยให้วันที่ 24 เพราะว่าทางแอดมินก็ คือว่างมื้อนี้เนาะค่ะ ก็เลยได้เดินทางมานะคะ ตามแนวทางให้ FC นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านได้รับชมคลิปเนาะค่ะนะคะ เข้าตรงๆเลย 78 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวพอเราให้509 คนที่ไปหยิบลอตเตอรี่ 3 ตัวหน้าก็ได้โชคเนาะค่ะแอดบันนี้ FC ก็เลย ให้มาตามหลายนะคะ ให้มาตามพ่อไสวหลายมื้อนี้ แอดก็มาตามให้แล้ว เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่าตัวเลขแนวทางของพ่อไสวเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้พ่อไสวเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางฝาก FC นะคะ
บ่แม่นเพิ่นนั่นนี่เพิ่นก็เอามาจากผู้อื่นคือกัน
ว่า
เลขล็อกวงในเนาะอันเนี้ย
โอ้เด็กหลอกวงใน
พอหันมา2กับ8แม่ เออกูบ่ถือแค่มี2บาทเนี่ย ผมไปซื้อ28 29เนาะ
ค่ะ
โอ้25ไหม
25ตัวของพ่อ
เออบนน่ะ
ฟัน 25บน
บ่ถือแค่บาทเนี่ยแต่ว่า7นี่เปอร์เซ็นต์หลาย นั่นเนาะ
เปอร์เซ็นต์มาเยอะก็คือ7
แม่นเปอร์เซ็นต์มาหลาย
เมื่อนั้นให้ตัววิ่งไปแล้วเนาะ
ตัววิ่งไปแล้วครับผม
แม่นบ่ให้7ได้เนาะ
วิ่งยังค่ะบ่ท่านใดๆน้ำเพลินอยู่ด้วยน่ะ
นี่ 907
ให้เลข
วิ่งให้วิ่ง9กับ7
907
9กับ0 กับ 7
9 0 กับ 7
แม่น 3ตัว
3 ตัว
ต้องทิมบ่ได้เนาะ3ตัวเนี่ย
พ่อเขียนจักบาทเนี่ยพ่อ
3ตัวนี่ทิมบ่ได้เลขล่างอ่ะ หาจับคู่บ่ถือเป็นบ่
ครับสิเอาไปจับคู่กับตัวใดก็เอา
เออ
เอาพ่อเขียน
สามตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวผมจับคู่ไว้ให้หมดเก้าตัว
แต่ว่า 097 ล่างนี่เป็นสูตรเป็นอมตะเลยบ่พ่อยืน
อมตะบ่ทันกันงวดที่10มันสิเข้าตอนเนี้ยบ่เนาะ งวดที่
ยืน 3 ตัวนี่
แม่นยืน
แต่ว่าสิจับเอาสิเลือกเอามาถือบ่
สิเรียงมาถือบ่ซั่นนะแต่ว่าให้กัน FC เพิ่นว่ามีตัวดีก็จับไว้
ค่ะ เพราะว่า
แต่ค่อนข้างจะ
เอาไปจับใส่ตัวอื่นถ้าตัวมักตัวใดให้เอาสามตัวนี้ไปจับใส่
แม่น แม่นแต่ผมสิจับไว้ให้ผมสิเฮ็ดไว้ตาเก้าตัวซื่อแต่ผมสิเล่นให้แค่ตัวเดียว
ค่ะ
อ๋อครับ
เข้าใจเนาะ
คืองวดที่ผ่านมา
แม่นแต่ว่าสิจับถือบ่เท่านั้นล่ะ
พ่อเด่นให้แค่ตัวเดียว จ้ะ งวดวันที่ 1 เมษายนนี่จะเป็นงวดที่
ล่างอย่างเดียว
ที่ 10มันสิผ่านบ่กันที่10เป็นร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
40
โน
ค่ะโอ
บ่กันผ่านนี่ดิ
้ จ้า
อันผ่านนี่อาจารย์ว่าซั่นกันมึงผ่านชุดนี้แล้วร้อยบัด
จ้าได้ยินพ่อว่าของสั้นล่ะก็เล่นพ่อขอถ่ายคลิปในเด้อวันนี้ตรงเป๊ะ FC ก็ว่าไปตามพ่อไสวนะพ่อเนาะ
ผู้ใดก็มีแต่อยากให้ตามเนาะ
แต่ว่าเลขกัน อุบาเพิ่นกับเพิ่นได้มาอีกคือกันวันที่15วันที่35กับวันที่
หืม
31เพิ่นสิมาเกียร์2ตัว2ตัวมาแน่ๆว่าเราไป บ่หันมา8กับ2เนาะ โอ้บ่ถึงแค่2บาทเนี่ยว่าซั่นเนาะผมโทรไปถามเพิ่นเพิ่นมาผมโทรไปถามว่าเลขงวดนี้ตัวไหนเด่นที่สุด8กับ2เด้อเพิ่นนะจำไปดิผมจำไป8ถูกต้องว่าแต่2นี่หาสู้ได้เอา <laughs> ตายว่าไป
คู่บานี่คู่บาที่พ่อ
อาจารย์ คือเป็นอาจารย์ผู้สอนสูตรให้นะ
อ๋อจ้า
เพิ่น เก่งกันเอาไปแต่เพิ่นก็เอามาคือเก่าเพิ่นก็เอามาจากเขามาคือกันเรียกเขาล็อกเขาว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้มา 8งวดแล้วแต่มาผิดสักเที่ย
จ้า อ๋อ
มันผิดเที่ยเด้
อาจารย์ของพ่อไสวที่พ่อไสวไปเรียนสูตรมาน้ำเพลิน
แม่น แม่น
ค่ะ
แต่เพิ่นผิดสักเที่ย
อาจารย์กับมีอาจารย์อีก
ค่ะ
แม่นมันก็ต้องมีครูเนาะ
ครับต่อๆกันมาเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็ต่อกันมา
เพราะว่าคนเฮามันสิเป็นมาแต่เกิดบ่ได้เนาะ
เอา
แม่น
บอก
พ่อเนาะ
อาจารย์ใหญ่
ง่ายๆบอกง่ายๆคืออาจารย์เข้าบนอาจารย์เข้าบนลูกศิษย์เข้าล่าง
อาจารย์ใหญ่
บ่แม่นกับเขาคือกันของเพิ่นละของเพิ่นละ
ของเพิ่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างติ
บ่สูตรของเพิ่นแหมว่ายังไงั
ก บ
เอาไปเรียนออกมาเพิ่นแหม
สูตรของอาจารย์ใหญ่
โอ้ค่ะแต่ว่าอันว่าเพิ่นวิ่งสองนะ
บ่เพิ่นเอามาจากเขาคือกันเหมือน้มือที่ออกเพิ่นเขาค่อยได้แต่ยังมืออื่นที่ออกว่ามือนี้ต้องมาเที่ยงหรือ
โอ โอ้
จ้า
บ่าย
อ๋อ
ผมต้องโทรไปถามเพิ่นว่ามีตัวนี้บ่ที่ผมวางไว้เนี่ยมันไปตรงประเด็นบ่
อ๋อค่ะ
ถ้าตรงประเด็นกันช่วยได้เลยจังซี่นะ
เป๊ะเลยพอดีกัน
แต่ว่าผมก็บอกให้ฟังสู่ฟังเนาะ
ค่ะ
ให้ผมเขียนให้ก่อนเนาะ
ครับ มีเจ็ดมีศูนย์มีเก้าที่ตัวหลัก
แม่น เด็กลางอย่างเดียวเด้อจะซื้อบนเด้อ
เขียนตัวน้อยเดียว
อันนี้ล่างบ่จ้า
บ่ให้ไปเขียนเอาเอง
ว่าเดี๋ยวเฮาค่อยลอก
เขียนไม่เนาะ
ผมเขียนในลอกให้ซื่อๆ
เพิ่นเขียนไว้ให้เฮาเฮาจังลอก
ล่างอย่างเดียวว่าเกี่ยวบนแม่นบ่พ่อ
เขียนซื่อๆบ่เกี่ยวกับบนเด้อแต่ผมจะไว้เก้าตัว
ล่างอย่างเดียว
เลขมวยผมก็เฮ็ดไว้2 2 4 6 8เลขที่จับคู่ตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
2 4 6 8เลขบนเนี่ย6ตัว
อยู่บนหกตัว
เลข บอลนั่นไหมเลขหลังหน่วยอ่ะ
โอ้
หลังหน่วยเฉพาะแต่ผมจะจับแค่3ตัว
ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนั้นแล้วแต่ติดตาม
แต่งวดที่ผ่านมาน่ะจำได้พ่อเว้าได้เลยว่า7หลัก10ล่าง
แมน
แต่พ่อจับให้78
เก็บตัวเดียวมาแห้งกันนะ
จ้ะ
มือนี้ก็บ่ย่อยกันดิเนี่ย
โอ้งวดวันที่1นี่ก็บ่ย่อย
บ่ย่อยกันเจ็ดตัวเนี่ย แต่บ่ทะเลกไว้บนนี่น่ะผมจะเอาจับไปไว้บนเด้อ ตัวนึงจับไปตัวนึงเดี๋ยวผมจะได้ก่อน ผมจับแค่
509กับ3ตัวหน้าตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับผมลองมึงก่อน
94 92 96
เดี๋ยวรอพ่อกำลังเขียนนะคะ
เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งใหม่ตัวใหญ่ๆอีกเทื่อนึงสิลอกให้เบิ่งใหม่
จ้ะอันนี้ คือให้พ่อแล้วเขียนแยกออกมาซะก่อน
ผมจะประตกประเด็นกันเนาะ ศูนย์นี่ก็ไม่แห้งนะศูนย์นี่ก็ได้
ศูนย์มาแห้งบ่พ่อ
ศูนย์ก็ไม่แห้งเลย ผมจำไปศูนย์เต็มเลยเด้อศูนย์ แต่ผมเน้นที่สุดคือ02
อ่ะทั้งหมดเก้าหางเนาะแต่ว่า
เก้าหาง แต่กันไว้น้ำ77กันบอดกันบอดบนเด้อโอ้กันบอดล่าง
การบอด
การบอดลาง
กันบอดซื้อตัวเนี่ยหาบ่มีคนจักซื้อเก่าๆบ่ต้องซื้อเดี๋ยวมันดับ
เก่าเก่าดับ
แม่น
77มี77
77ตัวเดียวเด้อคือผมเป็นไหนซื้อ
77ตัวกันบอด
ตัวกันบอดซื้อ เดี๋ยวคนครูเนาะ ที่มักตัวใดผมสิเรียกไอ้ตัวเดียว
ค่ะ
เอาเรียกให้ตัวเดียว
ม่วน คือวิ่งเก้าเนาะเอา
เอา
วันนี้
วิ่ง
วิ่งเก้าตัวเดียว
9
9วิ่ง9ตัวเดียววงกลม
ล่างอย่างเดียวเด้อ
ล่างอย่างเดียว
วิ่งเก้าตัวเดียวเป็นลาง หลักใดนอพ่อ
นี่แล้ว9 9 6เล่น
96เด่น
9 9 9 4เอาสามตัวเดียวเนาะเอา
94 96 92 94
แต่ว่าให้ซื้อให้หมดแต่มู่ในการขาดทุนเนาะ
ค่ะ
ซื้อทุนไว้ก่อนเด้อเอาทุนไว้ก่อน มื้อนี้ขอทุนไว้ก่อนเอาเพิ่นกันซื้อน่ะ เดี๋ยวบนเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะมองนี้ปล่อยบนล่างเลย
ไปเขียน บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เด่น6เด่น6ตัวเดียว ผมให้สองชุดเด้อสามตัวนี่เด้อ คือสีคักอยู่เด้อวันนี้เด้อ6นี่บ่ทิ่มบ่ได้6อะ เลขดับก็ดับ5ดับ4ดับ8 4 5เลขดับผมบ่เอาให้เด้อ ผมสิเอาแต่ตัวเด่น
จะตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ
6 7 6 1 ตัวหนึ่ง เรียนไปที่67เด้อ
เด่นไปที่67
ครับผม967เด้อเด้อใส่เข้าไปโลดมีตัวใส่เข้าไปหมด
อืม นี่ตัวใดใส่เข้าไปหมด
แต่ว่าบนนี่ค่อนข้างจะ66ตัวหนึ่ง <laughs> 66อันบ่เอาไว้หน่อยเนาะ
เอาไว้จักหน่อย
บ่เพราะว่า ตัวชนคูเนาะ
ค่ะ
ชนคูถือว่าหลายตัวบ่หลายตัว
แต่ว่าพ่อก็สิเน้นให้
นี่ให้67
เน้นให้67ตัวเดียว
ตัวเดียวครับผม
คือ78นั่นเลยเนาะพ่อ เน้นตัวเดียว
ครับผม 67ตัวเดียวแต่ว่ามูนี่ หมู่นี่ผมเด่นแตะเก่าตัวเดียว อันเฮา มัน ฮักพี่เสียดายน้องเขาเอิ้นหมู่เนี่ย
ค่ะ
ต้องมาแน่นอนเนี่ย907น่ะมาแท้
907
ๆมาแท้ๆเลขล่างอย่างเดียว
บางที่อาจจะกอดข้อกันมากกับว่าจัก
แม่นกอดคอกันมาก็ได้9007ก็ได้แล้วแต่ให้เขาพิจารณาเอาเด้อ
ครับ
การเรียนที่เพิ่นสิซื้อก็พิจารณาเอาว่าอาจารย์ใดมาดีก็
เอามาจับใส่
ไม่จับใส่
ค่ะ
แต่ผมก็
แต่
รออีกอาจารย์หนึ่งวันที่ 31แต่ผมสิโทรไปบอกเจ้าก็ได้บ่เป็นหยังผมบ่ลงคลิปอีกเด้ให้เจ้าไปลงเองว่า
31 อ๋อ จ้า ค่ะค่ะ
จ้ะเป็นโค้ง
โทรบอกเนาะ
โอเคบ่
สุดท้ายจ้ะโอเคค่ะ
ครับครับ
อ๋อจังเป็นอันนั้นมันสิแน่นอนกว่า
โทรบอก จ้ะโทรบอกทีมงาน
ที่โทรบอกอีกคนนึงสินะให้เพิ่นเว้ากันเองบัดเนี่ย
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้แจ้ง FC ในช่อง
บอกต่อๆกันเอา
แม่นเขาสิมาตัวใดแท้น่ะแต่มาแน่นอนของเขาน่ะ
เอา ค่ะ
ผิดบ่ได้
เป็นช่วงบ่ายวันที่31แม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นเขาสิมาวันประกาศนังเสียก็มาหาหมู
อ๋อแต่
เดี๋ยวผมโทรไปก่อนผมโทรไปหาอาจารย์ก่อน
ค่ะเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้ให้พ่อเนาะคันพ่อได้มาแล้วพ่อโทรแจ้ง
โทรทันทีเลย
ค่ะ
ฟัง ถ้าเอามาแต่นั้นผิดเสียเอาเขียนมาฟัง
จ้าเดี๋ยวพ่อวางไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวสิ
เขียนไหมเขียนไหมบัดนี้
วันนี้ให้มันค่อนข้างจะมั่นคงได้ว่าเนาะไปเมื่อน่ะสองเด่นที่สุด
อธิบาย ตัวเดียวคือดึงเก้าลงมา
แมน
หลักใดค่ะพ่อ
หลักสิบอย่างเดียวเนี่ยมาแบบนี้แล้ว
อ๋อ มันจะเป็นหลักสิบ
แมน
แต่ว่ากะกันไว้ก็คือหลักหน่วยไว้นำก็ได้เป็น9669จังสี่แม่นบ่ค่ะพ่อ
แต่ผมว่าเอาก็เก่าหาเพราะมันดับ
เจ้าหาบ่เอา
อืม
หาคือว่าถิ่มเขาปะ
ค่ะ
บนล่างนี่บ่เอาเลย อันออกมาสวยอีก
อันนี้คือ
อันนี้บอกไปฟังกันสิหรอก
ค่ะ
เลขดับมันก็บ่แน่นอนเนาะ
เดี๋ยวแอดสิ โจทย์ให้ FC คือจังหวัดที่ผ่านมาคือเก่าอันนี้คือพ่อให้
เป็นเลขสูตร
คืองวดก่อนเลย
แมน
นี่
เอาตัวเด่นเด่น
ตัวเด่นเท่านั้นละครับผม
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยว FC สิว่าหลายโต
เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ไปซื้อแล้วอันนี้บนนี่67
67
67ตัวเดียว
ค่ะ
สามตัวนี่ 967
967 ก็67
โต
แต่ว่ามันอันว่าที่เอาอัน มันก็เสียห่วงศูนย์นะเลขหลักร้อยมีสองตัวเนาะ
แต่ว่าเลขพ่อคันบ่มี3ตัวท้ายอย่าลืมหยิบ3ตัวหน้าไว้นำเนาะพ่อคืองวดก่อนเนี่ยเนาะ
แม่น
เอาบาดนี้
เอาลองเบิ่งครับผม
ดูโชว์หน่อยครับ
เอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่พ่อหันไปแต่ละข้างเด้อพ่อเด้อ
เอาเด้อให้โชคให้หมานเด้อ
จ้า
เออพี่น้อง FC จ้ะ
นี่นะคะ
แคปหน้าจอนะจ๊ะพี่น้องคะ
บน 067 967อันนี้3ตัวบนเนาะแต่ว่าตัวเด่นนี่967 2ตัวบนนี่67ตัวเด่นนอกนั้นพี่น้องเบิ่งเอาส่วนล่างนี่ มีอยู่3หาง94 92 96วิ่ง9ล่าง วงกลมสีแดงๆ ส่วนบนก็เน้นไปที่6เนาะ
ค่ะ
พี่น้องแคปได้แคปเด้อ